สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์เอาขนมหวานมาเสิร์ฟนะคะ ขนมปังสังขยาใบเตย น่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะ มาทานด้วยกันนะคะ วันนี้สาวเมืองสิงห์เสิร์ฟขนมหวาน หอมใบเตยมากๆเลยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ หอมนะคะ ใบเตย วันนี้เสิร์ฟขนมหวานนะคะ ฉ่ำๆกันเลยนะคะ ราดนมสด ขนมปังนุ่มๆนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ขนมปัง นุ่มๆกับสังขยาหอมๆนะคะ วันนี้เสิร์ฟขนมหวาน น่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะ มาทานด้วยกันนะคะ